สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ร้านผ้าคาม ผ้าผู้ไทยแล้วนะคะ อยู่บ้านโนนหอม
ร้านนี้ไง
ค่ะในการมาเจอคุณแม่แล้ว เจ๊พรพามา เพิ่นตัดเย็บเองนะคะ
รำบวงสรวงค่ะวันที่9วันที่10
ค่ะบวงสรวงพญาเต่างอย
เจ๊พรแต่งมา
นี่ไงสวัสดีค่ะแม่สบายแพร
สวัสดีค่ะ
ชุดเท่าไหร่คะแม่อันนี้
อันนี้ชุดละ 3,000 ผ้าคามของสกลนครค่ะ
มันเป็นผ้าคามนะคะ อันนี้ผ้าคามอะไรคะแม่ตัวนี้
อันนี้ก็ผ้าคามเหมือนกันแต่เป็นสีเข้ม
อ๋อมัน
อันนี้มันสีจาง
อันนี้เขาเรียกกีสโก
ไอเป็นผ้าเรียบไม่มีสกอร์
ผ้าเรียบไม่มีสกอร์นะคะ
ค่ะ
สวยงามมากขาย ชุดนี้เท่าไหร่แม่
3,000ค่ะ
ชุดนี้3,000ชุดนี้
แต่ ชุดที่ใส่นี่800
800นะคะ แบบ อันนี้เขาเรียกผ้าทุเรบ่แม่
ผ้าไอ โซลอน
ผ้าโซลอนแต่มันสวยนะแม่ มันจะเงาไงไม่เหมือนผ้าที่หนูซื้อ
มันสีไม่ตกมันอะไรมันสวย
เอาพับตั้ง อ๋อนี่ก็ผ้าโซลอนแม่ตัดแต่ผ้าโซลอนบ่กับผ้าคาม
ค่ะ คามผ้าโซลอนกับผ้าคามตัดแต่ชุดภูไทย
ตัดแต่ชุดผู้ไทยนะคะ
ไม่ตัดชุดอื่น
อันนี้ได้แล้ว อันนี้ต้อง
สวย
2S เนาะอันนี้ S เดียวไหม
ไม่ S เดียว
ของหนูต้อง 2S
2S ยิ่งเล็ก
อ๋อสอง
ต้องขยายข้างออก
ของหนูนี่เอาเบอร์ M ใช่ไหม
M แต่ก็จะใหญ่ต้อง S ขยายออกเนาะ
บ่ อ๋อ
แขนมันต้อง
อันนี้มันฟิตนิดนึงไงมันพอดีเกิน
แขนล่ะเอายาวออกอีกไหม
พอดีแล้วแม่ไม่ยาว
เอาแขนขนาดนี้เลยโอเค แต่เอาใหญ่ใหญ่ออกให้มันใส่สบาย
หรือมันจะลุ่มล่ามหรือเอาอันนี้บอแต่มาก็ หายใจออกไหม
เวลาฟ้อนนะ
ต้องแกะอันนี้ออกถ้าแกะอันนี้ค่ะแกะรอได้ ถ้าแกะแต่ข้างเนี่ยแกะต้องรอไม่ได้ <laughs> แต่แขนนี่แกะให้ได้
มันพอดีโพดนะเจ๊พรต้องเอาออกอีกเนาะ
เพราะ ไม่มันสวยเลยถ้าใหญ่มันไม่สวยนะคะนี่จะแกะออกให้ถ้าว่า ขยายออกอีกนะ
แต่ตรงนี้มันพอดีอยู่แต่มันจะแคบตรงนี้ไงแม่
ถ้าจะรอนะ ค่ะแต่ผ้าเก็บไว้เยอะอยู่ถ้าแกะออกได้
เออเราเอาดีกว่า
เราเอาแต่ว่าอันนี้หันต้องเหมือนเดิม แต่ก็สวยนะเนาะ
เกณฑ์จะอึดอัดยังไง
ก็ต้องลงมาเอาใหม่
แต่มันสวยมากเลยนะแต่ว่าถ้าเจ้าฟ้อนดูลองฟ้อนแล้วมันเฮิดนะ
มันก็พอดีบ่เจ๊พร
คงไม่รู้อยู่ที่คนใส่
อ่ะแล้วของเจ้าพอดีไม่แขนตรงนี้น่ะ
โอ้ยของหนูก็พอดีเนาะเข่าปุ๊บเลย คอยเป็นคนอ้วนก็เหมือนเจ้าอะไร
ก็มาตัดที่นี่บ
ใช่หนูใส่สวมแล้วหนูเอาไปเลย
อโอ้
อันนี้ มันขับกางเกง
จะลองนั่งดูจะลองนั่งดู
ไม่มันได้อยู่แต่กางเกงอันนี้มันอิ่มไงมันบวมอยู่
อ๋อมันพอดีเลยนี่
เนาะถ้าอีกเดี๋ยวจะแกะถ้าว่าเอาขนาดนี้จะแกะแขนออกให้
กางผ้าถุงนะมันพอดี เออ
นั่งรอ แต่ว่าข้างนี่แกะไม่ได้เพราะเวลา
จะลองนั่งลงมีไงจะลองนั่ง
แต่มันก็หลวมอยู่นะ ไม่ใช่มันครับ
โอ้ย
นี่ไง
มันพอดี
มันก็พอดีปานนั้นตัวป้า
แต่แก้แขนบอกหรือพอดีแล้ว
หรือแก้แขนก็ได้มันจะ
แขนก็พอดี
แข นมันยาก
พอดีบ่
เจ้าอึดอัดใช่ไหมให้เราเอาออกมันเล็ก
อึดอัดแขน เอาออกอีกนิด
เออเอาออกอีกนิดนึง
จะรอใช่ไหม
รอเนาะแม่เนาะ
ค่ะได้จะแกะให้
เดี๋ยว
บ่หู
<laughs> ชุดดำกับคนดำนี่มันขึ้นอยู่ได้นี่โอ้ยสวยสวยค่ะ
สวย
ขอบคุณเด้อ
ถ้ามีผ้าสบายเอามาใส่
เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่สบายด้วยนะ ถ้าสนใจ แม่
ร้านสบายแพรผ้าภูไทย
สบายแพรผ้าภูไทยนะคะ เดี๋ยวเบอร์โทร
0988694635 ค่ะ
ค่ะโทรมาได้นะคะ
ค่ะสนใจ
ภูไทยสบายแพร
จ้าขอบ